พร้อมล้างแค้น ยูกิโยซะ นักคิกบ็อกซิ่งดาวรุ่งจากญี่ปุ่น ประกาศชัด เตรียมจัดการซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 บนสังเวียน ONE 173 ที่อาริอาเกะอารีนาโตเกียว 16 พฤศจิกายนนี้ เพื่อแก้แค้นแทนรุ่นพี่ร่วมชาติทาเครุ ที่เคยพ่ายให้กับนักชกไทยไปก่อนหน้านี้ ยูกิวัย 27 ปี เจ้าของสถิติชนะรวดใน ONE เปิดตัวได้อย่างร้อนแรง ไล่เก็บชัยจากเอลบรูซออสมานอฟ และเพชรทนงเพชรเฟอร์กัส จนได้รับโอกาสครั้งใหญ่ขึ้นเวทีในบ้านเกิด ครั้งนี้เขาไม่ได้สู้เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่ยังสู้เพื่อศักดิ์ศรีและคำสัญญาที่ให้ไว้กับทาเครุ ฝั่งตรงข้ามคือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 วัย 29 ปี แชมป์คิกบ็อกซิ่ง ONE ที่แฟนๆ ขนานนามว่าเครื่องจักรนักเตะ ด้วยลีลาสาดแข้งหนักหน่วงทำลายต้นขาคู่ต่อสู้มาแล้วนับไม่ถ้วน และเคยป้องกันเข็มขัดได้อย่างยอดเยี่ยมหลายครั้ง วิเคราะห์รูปเกม ยูกิจะใช้ความเร็วและจังหวะเดินเข้าออก เพื่อเก็บแต้ม ขณะที่ซุปเปอร์เล็กจะมุ่งทำลายจังหวะด้วยแข้งหนัก หากยูกิเอาตัวรอดจากการโดนเตะสะสมได้ เขามีโอกาสลุ้นชนะคะแนน แต่ถ้าซุปเปอร์เล็กคุมเกมได้ตั้งแต่ยกกลาง โอกาสปิดเกมด้วย TKO หรือชนะคะแนนขาดลอยก็มีสูง การประเมินโอกาสครั้งนี้ซุปเปอร์เล็กเหนือกว่าเล็กน้อยที่ 60% โดยมีโอกาสน็อกหรือ TKO ราว 35% ส่วนยูกิมีโอกาสชนะประมาณ 35% ส่วนใหญ่เป็นการชนะด้วยคะแนน โอกาสน็อกมีราว 10%เท่านั้น นี่คือไฟต์แห่งศักดิ์ศรีที่ไม่ใช่เพียงการเจอกันระหว่างสองนักชกต่างชาติ แต่คือการต่อสู้เพื่อแก้แค้นแทนเพื่อนร่วมชาติ และการยืนยันว่าใครคือเบอร์หนึ่งในเวทีคิกบ็อกซิ่งของ ONE คืนวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้คำตอบจะอยู่บนสังเวียนว่ายูกิจะล้างแค้นได้สำเร็จ หรือซุปเปอร์เล็กจะตอกย้ำความยิ่งใหญ่ในแดนซามูไร